นี่คือชุดน้ำจากทาง darkflash มีหน้าจอที่ตัวปั๊มน้ำแต่หลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันก็ดูธรรมดาไปไม่ใช่หรอ นี่เลยครับ พัดลมที่เขามีจอด้วยตัวจอตัวนี้เนี่ยเขาจะอยู่ตรงแกนกลางมอเตอร์นะครับ ซึ่งเราสามารถปรับแต่งผ่านตัวซอฟต์แวร์ได้ด้วย อันนี้ก็เรียกว่าเท่มากดูตัวกรอบของเขาดิ มาเป็นแบบ frameless นะครับ มาเป็นตัวแท่งกากบาทก็ดูเท่ดีนะครับ ซึ่งตัว darkflash เองเนี่ยเขาก็มีตัวเคสตัวใหม่มาด้วยนะครับ ที่เขาสามารถใส่อุปกรณ์ต่างๆรายได้ค่อนข้างเยอะที่สำคัญเลยด้านหน้าของเขาเนี่ยมีในส่วนของตัวที่เอาไว้ปรับโหมดไฟ อาร์ จี บี ได้ตัวนี้ไม่ใช่ปรับรอบพัดลมนะ เราสามารถปรับ setting light mode ต่างๆ ได้ แล้วก็ตั้งอีก สอง ปุ่มเนี่ยในการปรับแต่งค่าในส่วนของตัวเคสต่างๆ ได้มากมายนะครับ ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของตัวเคสสีขาวที่ด้านหน้าของเขาเนี่ยเป็นกระจกแบบทรง curve รูปไข่ ดูสวยงามมากแถมยังสามารถใส่การ์ดจอแบบแนวตั้งได้ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยที่เขาโชว์อยู่ผมอยู่ภายในเคสนะครับ ตัวทาง darkflash เองเนี่ยเขา mod ตัวบูธเนี่ยให้กลายเป็นเคสคอมด้วยเอาดิ